เปิดบ้านคุณยายมารศรีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี จำชื่อได้แม่น ยังแข็งแรงดีเดินรอบบ้านได้สามรอบ เปิดบ้านคุณยายมารศรีลูกหลานพร้อมหน้าฉลองวันเกิดอายุหนึ่งร้อยสองปี ลูกกราบเท้าแม่ขอให้เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานไปนานๆ ร่วมอวยพรคุณยายมารศรีครบรอบ หนึ่งร้อยสอง ปี ลูกหลานพร้อมหน้า นักร้องดังเซอร์ไพรส์ นักแสดงรุ่นใหญ่อ้อยจิรวดี โพสต์คลิปนำดอกไม้และของขวัญไปกราบเท้า คุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา คุณแม่ครบรอบวันเกิดในวัย หนึ่งร้อยสอง ปี พร้อมเผยโมเมนต์อบอุ่นจัดวันเกิดให้คุณแม่ พร้อมอวยพรด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ที่รัก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลปกปักรักษาให้คุณแม่มารศรีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีโรคภัย ใดๆมากล้ำกลาย ได้เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไป โดยบรรยากาศอบอุ่นลูกหลานมาร่วมอวยพรคุณยาย พาคุณยายไปกินข้าวที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ คุณยายมารศรีมีความสุขมากๆด้วย งานนี้มีเซอร์ไพรส์นักร้องดังสีใสสุชาติวุฒิหรือหม่อมสีใสวรานนท์ นักร้องเพลงลูกกรุง มีผลงานที่เพลงที่มีชื่อเสียงมากมายมาร่วมในงานด้วย ถ้าถามวัยรุ่นสมัยนี้แทบทุกคนคงไม่รู้จัก คุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา นักแสดงอาวุโสที่คร่ำคร่ำวอดอยู่ในวงการมานาน แต่ถ้าถามคนอายุสัก ยี่สิบห้า ขึ้นไป และเคยดูละครดูหนังสมัยก่อน หลายคนจะต้องรู้จักคุณหน้าคุณตาคุณยายเป็นอย่างดี คุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ฝากผลงานทั้งละคร และภาพยนตร์ไว้มากมาย เช่น โนรา สามีตีตรา อมฤตาลัย ตุ๊กตาเริงระบำ บ่วงบรรจถร และอีกมากมาย รวมทั้งผลงานการพากย์เสียงภาพยนตร์ที่เป็นที่นิยมมากเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยก่อนยายเล่นละครเล่นหนัง แต่ตอนนี้ยายอายุ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยสอง แล้ว คงจำยายไม่ได้ แต่ยายยังคงคิดถึงทุกคน ตอนนี้เงียบเหงาเหลือเกิน อยากยายอยากจะอวยพรให้คนที่เคยดูละครยายสมัยก่อน ให้ร่ำรวย มีความสุขความเจริญ พร้อมบอกให้ทำบุญเยอะๆ เป็นบรรยากาศในครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักสุดๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงอาวุโส คุณยายมารศรีที่ร่วมกันจัดงานวันเกิดครบรอบอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีให้กับคุณยาย